วันนี้วันเกิดแม่นะครับ เราจะทำเค้กให้แม่กัน แต่เท่านั้นไม่พอครับ เรามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้แม่ครับ เดี๋ยวเราจะยัดลงไป
เป็นฟ่อน
เราจะยัดลงไปในเค้ก
อ๋อ
นี่เห็นไหม
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday มันติดอะไรอ่ะ ดูหนึ่งสองสามเห็นยังเห็นยังเห็นยัง มีไหมมีไหมมีไหม
เอ้ยมี
มีไหมมีไหมมีไหม
แล้วมันอยู่ได้ยังไงในแตงโมอ่ะ
มีเปล่า อ้าว วันนี้วันเกิดแม่นะครับ เราจะทำเค้กให้แม่กัน งงอะดิทำไมเค้กมีแต่ผลไม้ <laughs> เบื่อแล้วไหมอะเค้กแบบที่มันเป็น
กินก็กินไม่หมดเค้กแบบนั้น
ถูกต้องปะแล้วบ้านเราชอบกินผลไม้ วันนี้จะทำเค้กจากผลไม้ครับทำง่ายๆทุกคนทำตามได้ เอาไว้ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดคนในบ้านกันนะ มาเริ่มต้นเลยนะครับ ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการ เอาแตงโมเนี่ยมาทำเป็นฐานเค้กก่อนนะทุกคน อ่ะ ปาดหัวปาดท้ายก่อน ขอเบิกตัวผู้ช่วยหน่อยได้ไหม <laughs> อ่ะพี่ปุยปอกเดี๋ยวแม่จะหั่นแคนตาลูปเราจะได้เร็วขึ้น แล้วก็อันนี้แคนตาลูปนะเราจะเอาไว้ตกแต่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูสีของแคนตาลูปกันก่อน คือที่พูดแบบกระซิบกระซิบนี่กลัวแม่ได้ยินนะ เพราะแม่นั่งอยู่หน้าบ้านนี่
ต้องแอบมาทำในห้องนอนแล้ววันเนี้ย
ใช่ อู้ดีมากแคนตาลูปสีนี้เลย
นี่สีแคนตาลูปน่ากินมาก
นะฮะ เม็ดแบบนี้เราเก็บไปเพาะได้ไหมวะ
ถ้าจะปลูกต้นไม้เห็นอะไรก็อยากปลูกไปหมดเลย
ได้อยู่ไหม
อืม
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ใช้ในการอ๋อ เดี๋ยวเราจะตัดให้เป็นชิ้นก้อนเค้กแบบสวยๆนะทุกคน ตรงไหมเนี่ย <laughs> ตาก็ไม่ค่อยจะดีด้วย เอา โอ้ แดงสวยมาก
สีแดงฉ่ำมากเลย
ฉ่ำเวอร์
เอียงลงไปข้างล่างแล้ว
ทีนี้ก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆเฮ้ยตรงอยู่ตรงอยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่ได้แล้ว
ประมาณนี้แหละ ขอชิมหน่อยได้ไหม ว่าหวานเปล่า <laughs> ของโปรดเลยเนี่ยแตงโมเนี่ย
คนชอบแตงโมอะเนาะ
หวานเจี๊ยบ
อยากทำน้ำแตงโมปั่น
นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะใช้ถาดอันนี้ในการลองนะ นี่จะดูแบบว่าเป็นแบบ
ล็อกไหม
อืม
แต่เท่านั้นไม่พอครับ เรามีเซอร์ไพรส์พิเศษให้แม่ครับ
โอ้โหเป็นฟ่อน
เดี๋ยวเราจะยัดลงไป เราจะยัดลงไปในเค้กนะฮะ ได้ไหม คิดว่ามันจะออกมาไหม
อ่า
นี่เห็นไหม เราก็จะคว่ำลงมาอย่างนี้ นี่ เสร็จแล้วนะเราก็จะมาตกแต่งกันครับทุกคนเริ่มต้นที่เอาสตรอเบอรี่ก่อนไหม แล้วรูปสวยๆหน่อยเด็ดขั้วออก ชึบแล้วเราก็จะเอาไม้จิ้มฟันเสียบเข้าไปแบบนี้ นี่เห็นไหม แล้วเราก็จะเอามา ตกแต่งครับ นี่ไง ภูมิใจปะ นี่คือนอนคิดทั้งคืนเลยนะว่า จะทำแบบทำเค้กยังไงให้ได้คอนเทนต์ด้วยแล้วก็ให้คนเอาไปทำตามได้ง่ายๆด้วยแล้วก็แม่ก็มีความแปลกความใหม่ความว้าวโจทย์คือเยอะมากเลย
แล้วเดี๋ยวปีต่อไปก็จะยากขึ้นเรื่อยๆ ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
<laughs> ยากขึ้นจริงเพราะว่าคือไม่อยากทำอะไรที่มันซ้ำใช่ไหมแต่ก็ต้องมีความแตกต่างแล้วคนได้ก็ต้องรู้สึกดีแล้วก็ต้องแบบ คนดูคลิปก็จะต้องรู้สึกว่าอุ๊ยทำง่ายจังน่าไปทำตามคือโจทย์กูเยอะมาก
ๆอืม
<laughs> จริงๆคือใช้แค่แตงโมแล้วก็ผลไม้ที่มีอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยเนาะตามที่ขายตามตลาดอะไรเงี้ยลอง
อืม วันเกิดฉันขอเป็นเค้กทุเรียนนะ
ทุเรียนเลยเหรอ
อืม
มันอาจจะหมดแล้วก็ได้
ก็คือเอาลูกทุเรียนมาปักได้เลยปะปักเทียนได้เลยปะ
ถ้าขอเป็นเนื้อซ้อนๆกัน
<laughs> เสร็จแล้วครับเค้กดูดิสวยมากน่ากินมาก มาแม่กำลังนั่งกินข้าวอยู่นะครับนี่เราปักเทียนแล้วเรียบร้อยชืบ จุดเลย ไปเซอร์ไพรส์เลย แบบเรียวๆแบบนี้เลยเอ้า ทำไมมันดับ สวยไหม
โหดูหนักเลยนะเนี่ย
หนักหนักดูดิสวยมากเลยอ่ะ
ไป
เสร็จยังเอ้า
แล้วเขาไม่เห็นแล้วนะ
ถือถุงนี้บังมา
แม่บอกรู้หมดแล้ว
เออไม่รู้เขาถามเขายังไม่รู้เขาบอกว่าจะไปแล้วเหรอนะ
ไป
มาเร็วแคม
เปิดปุ๊บดับปั๊บ
ออกไปก่อนเลยก็ออกไปก่อนเลย
เขาก็รู้เลย
เออช่างเขา ก็ต้องเห็น
อ่า Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday to you อยู่ลมหน่อย Birthday Happy birthday แฮเอาเพลงมาด้วยเร็ว Birthday to you เนี่ย เค้กผลไม้ทำเองกับมือ
อร่อยไหมเนาะ
โอ้ก็แล้วแต่ผลไม้แล้ว <laughs> เป่าดิเป่าดิ เป่าของน้องๆด้วย แต่ไม่จบนะ มีเซอร์ไพรส์อยู่ในเค้กนี้
ไม่หรอก
โอ้ต้องกินให้หมด
เฮ้ยแต่แม่ต้องกินให้หมดไง
กินข้าวไปแล้วไม่บอกอ่ะ
ฮะกินข้าวอิ่มยัง
แล้วเหลืออีกสองคำ
กินข้าวให้อิ่มก่อนกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวให้อิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาผ่าเค้กกันครับ
แล้วทำไมไม่บอกก่อนจะได้ไม่ต้องกินข้าว
มันก็ไม่เซอร์ไพรส์ไง
เป็นเค้กแม่เอาถ้าคนอื่นกินเจอคนจะต้องได้ไปนะ
เออมาหนูช่วย
นี่นะ
มาหนูช่วยกินเลย
นี่
แม่จะแพ้อันเนี้ยแม่
เราก็ที่มัน
ไม่กินแล้ว
แพ้
แม่ก็เลยอย่าไปทำมันเละนี่เนี่ยมันโอก็กินดีๆดิเอาช้อนตักกินที่แตงโมใครก็จะต้องกินแล้ว
เอาได้
ก็มันได้ใช้นี่แล้วไง ไม่เห็นมีรอยเจาะ
อิ่มแล้วไม่กินแล้ว
ละ
ถ้าหนูกินต่อแล้วหนูอิ่มละ
แล้วถ้าคนอื่นเจอคนอื่นได้นะ
เออแมคโครมาเว้ย
แล้ววันนี้มันเกิดใครอ่ะ
ก็มาเกิดแม่ไง
ก็ต้องให้แม่
ก็ไม่เกี่ยวก็อันนี้คือ
มาช่วยแม่กิน
อะ
แม่ขอร้องให้มาช่วยแม่กิน
ไม่
แม่ขอร้อง
แม่บอกไม่มีนะงั้นถ้าหนูเจอแม่อดนะ
แม่ขอร้อง
อดนะ
แล้วซื้อมาให้แม่ทำไมมัน
หามากเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าก็คุณก็ต้องมีความพยายามด้วยสิคุณอยากได้อะไรอ่ะทีเวลาฉันตอนเด็กๆอ่ะกว่าฉันจะได้จักรยานกว่าฉันจะเธอต้องให้ฉันเรียนให้ได้ 4.00 ถึงจะได้จักรยานอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่กินได้ไหม
ฉันยังมีความพยายามเลย
ล้างก่อน ได้ไหม
นะ
ได้
ไม่ได้
มันเปรี้ยว
อ่ะขอสองลูกเดี๋ยวผ่าให้เลย อ่ะไม่ต้องกินอ่ะขอสองลูกเดี๋ยวผ่าให้เลย
มันเปรี้ยวนะ
สองลูกเต็มเต็ม
แม่เขาไม่ชอบเปรี้ยว
โอ้ เพื่ออะไรอยู่ข้างในนี่
เอาดิอ่ะ
ไม่เห็นมีรอยเจาะมันหลอกกินหรือเปล่า ไม่มี
เร็วๆอ่ะ
แตงโมไม่เห็นมีรอยเจาะเลยอ่ะ
นี่อีกลูกหนึ่ง
โอ้โห
เร็วๆ
มันทรมานคนแก่นะเนี่ย
นี่ไง
มันมีแต่วิตามินซีสตรอเบอรี่มันมีแต่ประโยชน์มันทรมานยังไงที่ตัวเองกินเหล้าล่ะ
มันเปรี้ยวเหล้ามันกลืนเลย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันต้องเคี้ยวเปรี้ยว
เร็วๆเร็วๆไม่ต้องเฉยไถ
เอามาล้างน้ำ
อ๋อ
แมคโคร
แมคโคร
อ๋อ
สตรอเบอรี่หวานฉ่ำจะตายบอกเปรี้ยว
พ่อขนลุก
ฮึบไอ้ยี่
โอ้ยเปรี้ยว แม่เปรี้ยว
ตามสัญญาผ่าให้ก็ได้
สตรอเบอรี่อย่างมันส้มแต่ส้มหวาน
ฮะ
สตรอเบอรี่อย่างมันส้มแต่ส้มหวาน
แล้วสตรอเบอรี่ที่ไหนมันหวานนะ
มันมีหวานก็มีนะอร่อยนะ
เราทำแตงโมปั่นอยู่
พร้อมนะ หนึ่งสอง วิ มันได้แค่นี้ มันติดอะไรเนาะ
เออบุมีอะเจอแม่เจอ
เฮ้ยมันติดอะไรเนาะ มันติดอะไรอ่ะ อ่ะดูหนึ่งสองสามเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เขากำลังเป่า
มีไหมมีไหมมีไหม
เฮ้ย
มีไหมมีไหมมีไหม
แล้วอยู่ได้ยังไงในแตงโมอ่ะ
มีไหม อ้าว
จริง
แม่มันก็เอาใส่ข้างหลังข้างตูดไง
โอ้
โอ้ย
นอ
เอาไหมหนึ่งสองสามอ่ะหยิบหยิบหยิบออกมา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 เอ๊ อดนะครับเพราะว่าคุณกินไม่หมด อดนะ
ก็บอกให้กินแค่สองลูกไง
เอา
ขอบใจมากครับ รักลูกนะ
อันนั้นตามด้วยตามด้วย
คนละครึ่ง
มาไป ให้แม่เอาหอมหน่อย
สุขสันต์วันเกิดครับ
ครับ
อายุมั่นขวัญยืน
ครับรักลูกมากครับสุขภาพแข็งแรงทุกคน
อุ้ยรวยแล้วอ่ะ ไหนเราสัญญากันว่าเราจะแบ่งคนละ
โอ้โห วันนี้เป็นเศรษฐีนี เนี่ยอย่าบอกนะไปลงทุนอ่ะ
ไม่ใช่
เอาเรียกว่าต่อทุนไม่ได้ลงทุน
อย่าเอาไปเปิดบัญชีเลย เอาไปเก็บไว้ละ
เค้กผลไม้นะครับทุกคนลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ทำเซอร์ไพรส์คนในบ้านกันได้นะครับส่วนเงินเนี้ยนะครับเป็นการแสดงเท่านั้นนะครับเพราะว่า แค่ถ่ายคลิปเป็นคอนเทนต์นะฮะโอเค
บายบาย
อันนั้นนะพอแล้ว นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เอาหาเงินสดกันแทบตายเลยเนาะ เมื่อกี้บอกว่าถ้าหนูช่วยกินเราคนละครึ่ง แล้วแม่ไหนส่วนแบ่งหนู
จะเอาเท่าไหร่
เสียงลอย